สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาฉลองปีใหม่ย้อนหลังนะคะ นี่ก็เป็นคลิปเก่าที่ทำไว้ตอนปีใหม่นะคะ วันนี้อากาศดีมาก ก็เลยทำเนื้อย่างกุ้งย่างนะคะ มาทานที่ระเบียงกันนะคะ ทำไมถึงปิดเสียงเหรอคะ เพราะว่า เอ่อ เราอยู่ที่ระเบียงเนาะ แล้วบ้านเราเนี่ยติดอยู่กับถนนเมนหลัก เสียงรถจะดังนิดนึงนะคะ ก็เลยต้องมาอัดเสียงอย่างนี้นะคะ ค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ดูพื้นๆนะคะ แต่อร่อยนะคะ นี่คือการกินของฝรั่งนะคะ ไม่มีข้าวค่ะ มีแต่ขนมปัง แล้วก็จะมีพวกเนื้อย่าง มี กุ้งย่าง อะไรต่างๆนะคะ ส่วนมากจะเป็นของย่าง แต่ไม่มีข้าวเหมือนเอเชียเรานะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ